และในวันนี้นะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับผมมาทำการเพิ่มยอดวิวนะครับผมของในส่วนของคลิปวิดีโอของ TikTok ตัวเองกันเนาะสำหรับใครนะครับผมที่ไม่มียอดวิวในตัวคลิปเลยหรือว่าอยากจะเปิดการมองเห็นหรือว่าเพิ่มยอดวิวให้กับคลิปลองมาดูและทำตามผมกันไปได้แบบง่ายๆโดยวิธีขั้นตอนแรกนะครับผมก็แค่ให้เราได้เข้ามาในเว็บไซต์นะครับผมที่มีหน้าต่างเป็นแบบนี้เนาะเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์เว็บไซต์แปะไว้ให้นะผมในส่วนของคอมเมนต์หรือว่าจะเป็นคำอธิบายก็กดเข้ามาใช้งานกันได้เนาะและพอได้เข้ามากันแล้วในเว็บไซต์ก็จะมีให้ได้ลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิกสำหรับใครนะครับผมที่อาจจะไม่มีสมาชิกสามารถที่จะกดสมัครกันไปก่อนได้เลย และเมื่อกดเข้ามาสมัครกันแล้วนะครับผมหน้าต่างการสมัครเขาก็จะเป็นแบบนี้โดยมีหน้าต่างนะครับผมให้กับเราได้สามารถที่จะกรอกข้อมูลนะครับผมตามที่เขาได้กำหนดหัวข้อกันเอาไว้แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นชื่อหรือว่าอีเมลหรือก็รหัสผ่านนะครับผมเราก็สามารถที่จะเลือกเพื่อทำการสมัครผ่านกันได้เนาะและสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะสมัครกันง่ายๆอีกวิธีหนึ่งนะครับผมก็จะมีเป็นการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail กันด้วยหากว่าคุณผู้ชมนะผมสะดวกก็ให้เลื่อนลงมาแล้วก็ทำการสมัครผ่านไปเลยก็ได้ หรือว่าใครนะผมที่สมัครกันไปเสร็จแล้วหรือว่ามีบัญชีกันอยู่แล้วก็สามารถที่ให้กดย้อนกลับมาแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานที่อยู่ตรงด้านนี้กันไปได้เลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเราก็จะได้เข้ามาเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับผมเราจะได้เข้ามาที่ตัวของเว็บไซต์นะครับผมเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นแบบนี้โดยมีหน้าต่างนะครับผมมีหัวข้อหมวดหมู่บริการให้เราได้เลือกใช้งานกันได้มียอดเงินนะครับผมที่อยู่ตรงด้านขวามือด้านนี้เนาะให้กับเราผมได้ดูกันเอาไว้ผมเพื่อได้เอามาใช้งานทำการสั่งซื้อในส่วนต่างๆตรงด้านนี้แล้วสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานในตัวของเว็บไซต์ไปครั้งแรกไม่มียอดเงินหรือยอดเงินหมดกันไปนะครับผมก็ให้เราได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่หัวข้อตรงด้านนี้กันไปก่อนได้นะครับผมที่คำว่าเติมเงิน โดยการกดเข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างคำว่าเติมเงินเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้โดยให้เราสามารถที่จะให้เข้ามานะผมเพื่อทำการเลือกช่องทางนะผมในการเติมเงินกันไปได้ไปง่ายแบบนี้5ช่องทางไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code TrueMoney Wallet อั่งเปา Wallet ชิวเพย์หรือจะเป็นช่องทางอย่างคริปโตนะผมเขาก็มีให้เราได้เลือกเติมเงินกันได้เนาะประมาณนี้5ช่องทางและถ้าเราได้เติมเงินกันได้แล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วก็ให้สามารถที่จะย้อนกลับมาที่ตัวหน้าต่างแรกของเว็บไซต์เพื่อที่จะมาใช้งานทำการกันไปได้เนาะอย่างในวันนี้เราก็ต้องการที่จะเลือกในส่วนของหัวข้อนะครับผมในการเพิ่มยอดบันทึกเพิ่มยอดวิวนะผมของในส่วนคลิปวิดีโอ TikTok ตัวเองเราก็มากดคลิกเข้าไปผมที่ตัวของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับผมแล้วก็มาเลือกที่ตัวหมวดหมู่กันเนาะ หมวดหมู่นะครับผมเขาก็จะขึ้นมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเขาจะมีหัวข้อให้เลือกประมาณแบบนี้เนาะอย่างเพิ่มยอดวิวคลิป TikTok ก็ได้อยู่อันที่2นี้เลยแล้วก็จะมีหมวดหมู่ประมาณนี้เราก็สามารถที่จะเลือกกันได้ถ้าอย่างของผมผมจะขอเลือกเป็นอันที่2นี้ก็กดคลิกเข้าไปคุณผู้ชมก็เลือกตามที่ต้องการกันได้เนาะและเมื่อเลือกกันได้แล้วที่ตัวหมวดหมู่ทีนี้ก็เลือกกันต่อที่ตัวของบริการ บริการเขาก็จะขึ้นมาเป็นประมาณนี้เราก็เลือกกันได้นะครับผมตามที่ต้องการผมจะขอเลือกเป็นอันแรกก็ให้กดคลิกเข้าไปเลยและเมื่อเลือกกันได้แล้วทั้งตัวหมวดหมู่และบริการทีนี้ก็แค่ให้เราได้ย้อนกลับมาที่2ตัวคลิป TikTok ของตัวเองเพื่อทำการคัดลอกลิงก์ กดมาที่ตัวคลิปนะครับผมแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนะครับผมก็จะมีสัญลักษณ์แชร์ก็กดมาเนาะแล้วเขาจะขึ้น Copy Link แล้วก็ Copy Link มาเลยมือถือก็จะเหมือนกันนะผมประมาณนี้ พอได้ลิงก์ของตัวคลิป TikTok กันแล้วทีนี้ให้ย้อนกลับมานะครับผมเพื่อเอาลิงก์มาวาง และพอได้วางลิงก์ของคลิป TikTok กันแล้วทีนี้ก็ให้นะครับผมเราใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันเนาะ และพอได้ใส่ทั้งลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วตามที่ต้องการทีนี้ให้กดสั่งซื้อที่ตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลย และพอได้สั่งซื้อกันได้แล้วนะครับผมที่ในคำสั่งซื้อเขาก็จะมีระบบขึ้นมาเป็นการแจ้งบอกแบบนี้ แล้วก็ในคำสั่งซื้อนะครับผมสามารถที่จะเช็คดูรายละเอียดของตัวออเดอร์กันได้แบบง่ายๆด้วย หากว่ากดเข้ามาที่ตรงด้านล่างนี้ หรือว่าจะกดเข้ามาที่ประวัติการสั่งซื้อที่หัวข้อด้านนี้เนาะ โดยเขาจะมีหน้าต่างนะครับผมเป็นการบอกแจ้งนะครับผมให้กับเราได้เช็คดูกันได้นะผมในส่วนของรายละเอียดของออเดอร์เนาะว่าอยู่ในระหว่างไหนกันแล้วหลังจากที่สั่งซื้อแต่ถ้าเกิดขึ้นมาว่าเราดำเนินการหรือว่ากำลังดำเนินการเราก็รอกันไปก่อนได้ แต่ถ้าเข้ามาดูกันแล้วตัวออเดอร์มีการยกเลิกหรือว่ามีปัญหาขัดข้อง เราก็สามารถที่จะกดเข้ามานะครับผมที่หัวข้อหน้าต่างแรกกันได้นะผมที่อยู่ตรงนี้เนาะ โดยถ้าเรากดย้อนกลับมากันได้แล้วนะครับผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์เขาจะมีหัวข้อนะผมเป็นคำว่าติดต่อแอดมินให้คุณผู้ชมได้กดคลิกเข้าไป แล้วเขาก็ได้ขึ้นช่องทางขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับผม2ช่องทางให้คุณผู้ชมได้เลือก เพื่อที่จะทำการแจ้งหรือว่าให้ได้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้ไปง่ายก็ช่องทางนะครับผมอย่างอันนี้ก็คือตัวช่วยเหลือ ตัวช่วยเหลือคือการแจ้งผ่านเว็บไซต์โดยตรงนะครับผมก็คือหน้าต่างเขาจะเป็นประมาณนี้เนาะให้เราได้เลือกเพื่อที่ทำการแจ้งหรือว่าให้ได้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้ หรือสำหรับใครนะครับผมที่จะสะดวกนะครับผมคุยกับแอดมินผ่านช่องทางไลน์กันเลย ก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้นะครับผมเพื่อให้ได้ทำการสแกน QR Code เพื่อให้ได้แอดไลน์หรือว่าจะพิมพ์แอดของไลน์นะผมที่อยู่ตรงด้านนี้ เพื่อได้ไปติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินนะครับผมกันได้ไปง่ายกันได้ประมาณนี้เลย ก็จะมี2ช่องทางแบบนี้นะครับผมในการแจ้งปัญหาแต่หากว่าเราอยากที่จะติดต่อสอบถามยังไงก็เลือกกันได้เลย หรือสำหรับใครที่ผมที่เข้ามาใช้งานกันแล้วไม่ได้มีปัญหาหรือว่าขัดข้องทำการสั่งซื้อตามปกติกันไปแล้วอยากที่จะดูยอดลองให้ย้อนกลับมาดูกันได้นะผมที่ตัวคลิปของ TikTok ตัวเองว่าตอนนี้ยอดวิวจะขึ้นมาบ้างหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไงอย่างในคลิปนี้ที่ผมทำการไปนะผมของเดิมเขาได้มีอยู่ที่14เราก็ลองนี้หน้าจอกันไปดูนะครับผมว่าจะขึ้นมาบ้างหรือยังหรือว่าจะไปถึงไหน โห แล้วก็นี่นะครับผมหลังจากที่เราทำการซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่ ตอนนี้นะครับผมยอดวิวของในตัวคลิป TikTok ของเรานะผมก็ได้ขึ้นมาจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยประมาณนี้กันแล้ว แล้ววิธีขั้นตอนในการทำนะครับผมไม่ได้ยากหรือซับซ้อนอะไรยังไงกันเลยด้วยเนาะ ก็เมื่อกี้นะครับผมที่สั่งซื้อกันไปนะผมมีอยู่ที่ 14 กันเองแล้วผมก็สั่งซื้อกันไป 100 แต่ตอนนี้นะผมยอดวิวขึ้นมาถึง 401 กันเลยนะครับผมก็เหมือนจะมีเป็นการแถมด้วยนะผมขึ้นมาตั้งขนาดนี้กันเลยเนาะ ก็ถ้าว่าใครที่สนใจนะผมลองมาดูและทำการตามผมกันไปได้เลย หรือถ้าเข้ามาดูกันแล้วใช้งานทำตามกันไปแล้วนะผมสนใจหัวข้ออยากที่ได้ใช้งานหัวข้ออื่นเพิ่มเติมในตัวเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้เลือกใช้งานกันประมาณแบบนี้กันเลยเนาะ และสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการใช้งานเว็บไซต์นะครับผมหรือว่าจะเป็นการเพิ่มยอดวิวสำหรับในวันนี้ผมก็จะขอฝากกันไว้แต่เพียงเท่านี้หากใครที่เข้ามาดูกันแล้วสนใจก็ลองเข้ามาดูกันได้หรือถ้าดูกันแล้วทำตามกันแล้วสำหรับในคลิปวิดีโอของวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะผมสำหรับในตอนนี้ก็ขอบคุณนะครับ